ฟังไป ฟังแล้ว
เปิดให้ฟัง
น้ำตามัน
กระดาษไม่เด้
ไปแม่นั่นเอากระดาษมา
กระดาษ
สีซึมคือในใจแล้วเนาะ หมู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หมู่เพิ่นเคยเปิงผ้าใส่กันเพิ่นก็ถามข่าวสุคนล่ะหลวงปู่หลวงพ่อ เจ้าคณะหลวงพ่อใหญ่เจริญก็โทรมา ครับผมภาวนาให้ใจสวยเนี่ยเด้อ ให้เรา ยืนยาว มีเหียมีแห้งสู่กับโลก พี่หนูดีก็สิส่งเทปอัน เป็นพระสวดมนต์มาให้ว่าซั่นให้เปิดให้ยาย ฟัง เล่าก็สิฟังแต่หมอลำยาย <laughs> เปิดหมอลำ
ต้องก่อนที่นอนต้องเปิดหมอลำให้ฟังซุมื้อ มื้อคืนก็ลุกมานั่งเบิ่งนำเขาอยู่เด้
ยายท่องอันนั้นไหม ท่องอัน บูรพารัสมิงพระพุทธคุณังนั่นแหมเขาว่า หลวงลุงว่าให้ท่องเรื่อยๆ
สมมุติเราจะว่าไปไสแน่ลูก
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยลักขันตุสุลักขันตุ บูรพารัสมิงพระพุทธคุณังบูรพารัสมิงพระธรรมเมตัง บูรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโลคพยังวิวันชัยเย อิหยังอ่ะ สัพพทุกข์สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยลักขันตุสุลักขันตุ อาคเนรัสมิงพระพุทธคุณังเดม ย้ายตะกี้ก็ย้ายวาอยู่
แต่เดี๋ยวหนังสือเราจะว่าใส่แน่
<laughs>
กินน้ำบ่ไม่กินนั่นไม่กินน้ำ
กินอยู่เคาะนั่นน่ะ
น้อย สาม
ว่ามื้อเช้านี่เป็นไดท้อง เออบ่เจ็บดอกเพิ่นว่า บ่เจ็บแล้วเจ้าบ่กินข้าวมื้อวาน เห็นท้องมันก็ขึ้นแล้วก็กระเพาะมันขึ้น
มันตีขึ้นยายกินหยังบ่ได้มันเลยตีขึ้น
บัดนี้มากินข้าว
คันกินได้แล้วนะบ่เป็นหยังหมอว่า
บ่มีแล้วกระเพาะบ่มีเนาะ
มันลงไปบัดนี้
ลงตับข้างพันมา
<laughs>
ลงถ้าเพิ่นฉีดยา ว่านก่อนที่นอนตรงนี้แล้วก็พ่นยาให้เด้ สองเที่ยมันก็ได้นอนสอดแจ้งปั๊บ
สุขภาพแข็งแรง
ยาบ่ ล้างอาหาร
เวียด ยาล้างอาหารเราใส่
เป็นอยากสั้นอยู่ดิเขาไปในเฮียนเด้อไปนอนเล่นในเฮียน
ก็เริ่มสิทันเลยเด้
<laughs>
เอา เมาเข้าไปในเงี้ย
แฟนคลับเพิ่นถามข่าวไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อสองแนว
เออ สู้ ห้องอันนั้นเดี๋ยวสิให้เขามาเปิดย้ายเขาบาไปน้ำ
โรงแรม
บูรพาลสมิงพระพุทธังบูรพาลสมิงพระธรรมเมตัง
กินอันนี้บ่
บูรพาลสมิงพระสังฆานัง สัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโลกสัพพะภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชเยลักขันตุสุรักขันตุ ทักษิณแล้วเดี๋ยวกัดว่าไปทิศนั่นทิศนี้
อีหยังก็
ให้พี่วิทย์เปิดใน YouTube ก็ได้ ไปแต่งกระเป๋าออกมา ตัดผมมาอาบน้ำแล้วไปเลยนี่ สิไปล่ำไก่ไปชัยภูมิบุญมานี่
เอาตัดลงได้เลย หัวมัน ก็บ่ทัน
อยากสั้นแน่อยู่ปะเข้าไปในเฮียนไปนอนเล่นในพุ่น
เอาตัด
อาบน้ำไหม เซอุ้มมือสิ มาตรฐานเอ้ย
บ่อย่างนั้นถ้าต้องเก่งนะอย่างแต่ว่าเราย่างได้
ยังแต่สิฟ้อน